สองสามมื้อมานี่ตั้งแต่หวยออกได้ไปหาน้องภูมิบ่
ได้ไปอยู่ตัวล่ะ ไปอยู่ไปถามเพิ่นเบิ่งอยู่
บ่มาถือคักแน่แต่เลขศูนย์สี่ศูนย์ห้า
ถูกคัก
ได้นำเพิ่นบ่ได้บ่
ได้อยู่ได้ก็ได้พอได้กินอยู่เดะล่ะได้หมื่นสองหมื่นนี่ล่ะบ่ได้หลายดอก
อืม โอ้แล้วคือว่าลาวเมื่อวานนี่ ออกฮอดสามตัว
เมื่อวานลาวน้อยเข้าเบิด
ลาว โอ้เขาทั้งลาวทั้งน้อยเลย
เข้าเทิงลาวเทิงน้อยเข้าสามตัวเลยลาวน่ะ
บอกลักษณะจังไดเพราะว่า เพิ่นบอกลักษณะจังไดคือได้ไปเจอ
อ่าเพิ่น เพิ่นพันพันกระดาษมาให้น้องภูมิหยิบ
โอ้โอ้โอ้ โอ้พันกระดาษให้น้องภูมิหยิบไปซื่อ
แม่นน้องภูมิหยิบขึ้นมา
อืม
ให้เทิงลาวเทิงน้อยถูกเบิดโอ้ เอฟ ซี ถูกหลายอยู่ตัวได้ยินว่า
บ่
ถูกหลายอยู่
บ่ เอ้า
แม่น
โอ้ย สิมีผู้โอนค่าขนมให้น้องภูมิพอได้ซื้อเสื้อผงเสื้อผ้าจักหน่อยก็ยังใครอยู่ดอกว่าแล้วก็ได้ อืม แล้วบัดนี้เว้าเพิ่นว่า เลขน้องภูมินี่ งวดวันนึงโอ้ยคันแม่นออกตัวเต็งนี่มันโพดแล้ว คันแม่นออกตัวเต็งมาตัวเต็งหมายถึงว่าคันออกศูนย์สี่กับสิบเก้าน่ะ
อืมแม่นอยู่
อืม
แต่ศูนย์หาน้องภูมิก็ให้อยู่เดะล่ะว่าหั่น
ก็ศูนย์ห้าก็ให้ศูนย์ห้าที่แรกให้ศูนย์ห้ากับหนึ่ง
อืม
หนึ่งห้านั่นล่ะเท่านั้นนี่เลขน่ะ
ก็นั่นล่ะ กับแม่เพิ่นฝันกับแม่ ก็ได้อยู่ถูกอยู่เด้
เออเออแม่แม่มันฝันเนาะ
แม่มันฝันสามตัวพุ่นตัวแต่ว่าหั่นตัวที่สามมันบ่ถูกดอก
อ่าแม่เพิ่นฝันได้ศูนย์สามสี่บ่
แม่เพิ่นฝันหนึ่งสามห้าสามดิ
โอ้บ่
หนึ่งห้าสาม
โอ้หนึ่งหนึ่งห้าสามเลขสามสี่นี่เป็น เลขเพิ่นเว้าเนาะ
เออ
เออหนึ่งห้าสามเออแม่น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 จำได้แล้ว
สี่สามเนี่ยก็บอกกับแม่น้องภูมิบอกอยู่แต่ที่แรกแต่แต่ตองวดพุ่นเด้เพิ่นบอกสี่สามแต่ว่ามันออกห้าสามเนาะ
อืม บ่ อืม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 
มันขึ้นไปแต้มหนึ่ง
เอาแล้วบัดนี้งวดนี้เดี๋ยวที่นี่
อันวันนี้ก็ได้ยินข่าวว่าเพิ่นฝันแล้วดิแม่เพิ่น
เอาได้ได้ไปคุยได้ไปหยังบ่เว้าเรื่องถามฝันถามหยังบ่
ถามอยู่เพิ่นว่าเพิ่นฝันน่ะเมื่อนั้นเพิ่นเข้าไปในเซเว่นเพิ่นไปฝันว่าเพิ่นไปได้อัน ซื้อนม ซื้อนมกล่องนี่ล่ะเป็นแพ็คๆมา
เข้าไปในเซเว่น
เข้าไปในเซเว่น
จะไปซื้อนมกล่อง
ไปซื้อนมกล่อง
เอาที่เป็นเลขเลขไหนน้องบัน
เอาในนมกล่องหันยกขึ้นมาหั่นมีแต่เลขห้าหก
โอ้ห้าหก
ใส่ลายอยู่ห้าหกตัวเดียวซากลากซากลากไปเบิดว่าซั่น้
โอ ยคันว่าเลขห้าหกมันก็เข้ากับพระธุดงค์ศูนย์หนึ่งสองแล้วเนาะให้เน้นห้าหกตัวเดียวล่างนี่เดี๋ยวนี้นะ
เอาบ่โอ้จักแล้ว
เออ เน้นห้าหกตัวเดียวล่างไม่ต้องซื้อบนปุ่นน่ะ
อืมก็ไปตรงกันจังใด
มั่นใจคักน่ะ จังหวะ
เพิ่นว่าโอ้ยฝันจังซี่เด้อข่อยฝันว่าซั่นแม่แม่น้องภูมิบอก
นมแม่นบ่นมเป็นหนึ่งบ่คือหนึ่งสิเป็นหนึ่งห้าหกจักกับพระเจ้า
นม นมกล่องนี่แหมเป็นกล่อง จังไดยกขึ้นมาเบิ่งจังซี่ว่าซั่นยกขึ้นมาเบิ่ง
อืม
เลขน่ะห้าหกห้าหกห้าหกเต็มอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม โอ้ยมันคิดนำเลขโพดบ่นะบัด
ก็ว่าว่าบ่ได้คิดหยังเดะว่าซั่นนอนก็บ่ได้คิดอิหยังดอก
อืม
จั่งใดค่อยนอนไปนอนฝันซั่นโอ้ย มันสิแม่นบ่น้อว่าซั่น เลขห้าหกคือมาหลายแท้บัดอยู่ในกล่องนมว่าซั่นว่า
อืมได้ไปสัมภาษณ์มาบ่ฮะนี่
ก็ได้ไปถามเพิ่นอยู่
ได้สัมภาษณ์ได้ลงช่องไปเลขห้าหกห้าหกหกบ่
ได้ได้ลงแล้ว ได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งแล้วล่ะ
โอ้ลงไอ้เลขลงในช่องเสี้ยนน้อยน่ะบ่
ในช่องเซียนน้อยพารวยล่ะ
โอ้ ได้ไอ้ว่าเพิ่นว่าบทสัมภาษณ์ก็มีอยู่บ่ในช่อง
ก็มีอยู่
บทสัมภาษณ์แม่น่ะ
มีมี
อืม เอาก็
เอา
ลองไปเบิ่งซั่นตั่วว่าเพิ่นว่าผู้ใดคันอยากฟังจากปากเพิ่นก็ได้เนาะเพราะว่ามีคลิปให้เบิ่งอยู่
ก็ มีคลิปให้เบิ่งอยู่เขาเขาไปเบิ่งได้ในเซียนน้อยพารวยล่ะ
อืม อืม
บาดนี้น้องภูมิมันบ่ทันได้ได้เด้อน้องภูมิน่ะ
เอายังบ่นั่นบ่ยัง
บ่ทันได้บ่เห็นลอตเตอรี่เจ้าใดเข้าไปจักคนเพิ่นก็ท่าอยู่
โอ้ยังบ่หยิบลอตเตอรี่
บ่
โอ้
เลขน้องภูมิบ่ทันได้เพิ่นก็หยิบแต่กระดาษที่อั่นเป็นน้อยเป็นลาวนั่นล่ะเพิ่นหยิบอยู่ซุมื้อ
บ่ หลังจากหันมาแม่น้องภูมิว่าฝันหยังอีกบ่ส่วนผู้พ่อก็ฝันบ่แม่ก็ฝันบ่คือจั่งใดได้มีโอกาสถามบ่
พ่อพ่อเพิ่นก็บ่ทันได้ฝันดอกว่า
อืม
ถามแล้ว แต่แม่น้องภูมิก็ว่าฝันตัวนี้ล่ะฝันอันนี้ล่ะ
ฝันฝันเท่านั้นเที่ยเดียวเท่านั้น
ฝันเท่านั้นเที่ยเดียวบ่ทันได้
เอาฝันแม่นอยู่ดิเห็นบ่งวดวันหนึ่ง
โอ้ฝันแม่นอยู่เด้อ
ห้าสามน่ะ
นั่นล่ะ
งวดนี้หกห้าว่าติ
งวดนี้ว่าหกห้าคันเพิ่นได้ฝันนี่ก็คือ แม่นล่ะแม่น้องภูมิ
อืม คลิปคลิปยังบ่นี่
คลิปก็ยัง
ยังอยู่บ่คลิปนี่
มีอยู่ใน
บ่แม่นหมายหมายถึงว่าที่ถ่ายไปแล้วลบไป
อ๋อที่ถ่ายไปแล้วมันไปเบิดแล้วดิ
ลบแล้วบ่
ลบแล้ว
ลบเบิดแล้ว
ลบหมดแล้วก็ว่ามันอังก็เลยลบ
อืม อืมโอ้ยว่าสิขอคลิปมาแปะจักหน่อย
โอ้ย
แปะให้ เอฟ ซี เบิ่งก็บ่เป็นหยังดอกว่า ถ้าเว้าผู้เว้าจั่งซี้ก็มันเป็นเลขตัวเดียวแม่นผู้ใดเว้าก็สิคือเก่าหั้นล่ะ แม่นสิว่าฝันก็เห็นเลขอยู่กล่องนมซื่อเนาะ
อืม
สิคือเก่าล่ะตกลงว่าเลขแม่น้องภูมินี่ได้แล้วก็คือ หกห้าหรือห้าหก
ห้าหก
ห้าหก
ห้าหก เพิ่นว่า
อืม
บ่แม่นหกห้าเดะว่าซั่นห้าหกเดะแม่ว่าซั่น
อืม โอ้แต่ว่าเว้าเพิ่นว่า เลขสิบเก้าก็น่าตามอยู่เดะเลขไอ้อายุตาทวดตายก็ได้ เลขสิบเก้าน่ะวะเลขเก้าสิบเอ็ด
เอ้า อันนี้เพิ่นก็ว่าเพิ่นมักอยู่แต่ว่าเพิ่นหันบ่ทันได้ว่าจั่งใดดอกแต่ว่าเว้าถึงว่าเพิ่นฝันเนาะเพิ่นก็ฝันเพิ่นเห็นตัวนี้ล่ะว่าซั่นในฝัน
อืม อืม
เพิ่นก็บ่ทันได้ฟันธงอิหยังดอก
อืม โอ
ว่าโอ้ฝันเห็นได้ตัวนี้เนาะว่าซั่น
้ เปลี่ยนสั้น เอาว่าแล้วเลขเสี้ยนหน่อยได้เฮ็ดไว้ไปเลขหลักเลขหยังได้เฮ็ดอีหยังไว้ไปงวดวันหนึ่งคือเข้าคักแน่แท้
โอ้บ่ทันได้เฮ็ดเด้อ
เข้าตัวเน้นนี่
เข้าตัวเน้นแหละ อ่า หลักหน่วยแฮงเข้าคัก
เลขเข้าหลักหน่วยตรงเป๊ะเลยเนาะเข้าเข้าตัวเน้นเข้าทั้งบนทั้งล่างพร้อมแม่นบ่
ตรงเป๊ะ เข้าทั้งบนทั้งล่าง
นั่น บัดนี้แหละมันจัง
อืม
คันเมื่อใดสิเฮ็ดฮะนี่
ตอนแรกก็ว่าสิเฮ็ดมื้อสองมื้อนี่ล่ะ
อืม
มื้อนี้มันก็ค่ำแล้วเนาะก็บ่ทันได้มีเวลาน่าสิเป็น
อืมอืม มื้ออื่นซะ
น่าสิเป็นมื้ออื่น
มื้ออื่นทันบ่
ทันทันมื้ออื่น
เอฟซีถามมาหลายหลาย
อืมน่าสิแม่นมื้ออื่นนี่ล่ะค่ะ
อืม
จั่งถ้าเบิ่งเด้อ
อืมก็จังกะหือสิมีลงในช่องเจ้าของก่อนอยู่หือสิเฮ็ดลงช่องเจ้าของให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนอยู่บ่ฮึ่งใด
ก็บ่แน่ดอกเดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อมื้ออื่นเด้อมื้อแลงให้ได้ไปคัดกรองมาก่อน
อืม สิปล่อยเลขจับคู่โลดบ่หือสิปล่อยเลขหลัก
สิ
หน่วยซะก่อน
สิปล่อยหลักหน่วยไปก่อน
อืม
อันหลักสิบเลขวิ่งนี่
ค่อยวิเคราะห์
ค่อยวิเคราะห์เบิ่งใหม่คักๆก่อน
ค่อยมาวิเคราะห์หลายๆหม่องหลายๆบอนซะก่อนเนาะค
แม่น่
อยสิมาจับคู่เนาะ
แม่น
อืมแต่ว่าสายในนี่อย่ามาเว้าอีกเด้อบัดเด้อสายในอุกอังแห้งแล้วสายในนี่ <laughs> สายในนี่โอ้ยอุกอังสายในหลายสาย
คันโทรมาบัดนี้ย้านบ่ได้ลงอยู่สายในนี่
อืม แต่ว่ากับความหมายว่าถามว่าเอาหนาเอามาลงบ่หรือว่าบ่หนามาลงที่จริงแล้วสายในมันก็มีผิดแต่ว่าหั่งมันผิดหน่อยเด้งวดบางนึงมันผิดงวดที่มานี่ย่านโป่งอยู่ตัว
ก็จังว่านี่แหล้วถ้าเบิ่ง
เปลี่ยนสั้นดิ เฮ้ย เอฟ ซี มีความคิดเห็นจังไดก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาเด้อพ่อพี่น้องอยากให้ลงสายลับบ่สายลับวงในเลขวงในนี่อยากให้ลงบ่หรือบ่อยากให้ลงก็คอมเมนต์ใต้คลิปมาบอกมากล่าวกันกันว่าอยากได้เอามาเบิ่งใส่กันดูว่าซั่นก็สิลงให้จังซี่นะเนาะ
อืม
เออแต่ว่าเว้าเพื่อนผมนี่เบี้ยบ้านยาโคลิดอนเดี๋ยวนี้น่ะวงในนี่อืม
แต่เว้าพื้นหลักหน่วยนี่เด้ออดใจไว้ซะก่อนเด้อพุ่นละมื้ออื่นอาจสิเป็นตอนเช้าหรือตอนสายก็ตอนแลงก็บ่จักนี่ล่ะบ่เกินมื้ออื่นดอก
แรงแรง อืม เพราะว่ายามมื้อเช้าบ่ว่างในมื้อแม่ครูบวงสรวง
อืม
แม่ครูบวงสรวงก็สิไปเอาตัวเลขแม่ครูมาก่อนอืมแล้วก็ยามแลงพุ่นเราก็สิว่างเฮ้อเจ้าของสิลงช่องเจ้าของก่อนก็บ่เป็นหยังดอกว่าแต่ว่ายามมื้อแลงผมสิขออนุญาตสัมภาษณ์จักหน่อย
อ๋อ
ก็เที่ยมันได้พอได้เป็นแนวทางให้ เอฟ ซี นะเพราะ เอฟ ซี ถามมาหลายหลายเซียนหน่อยเลขเซียนหน่อยอย่าลืมเด้อเซียนหน่อยหลักหน่วยคือมาเข้าคักเข้าแน่แท้บ่ซื่อเด้อเลขนี่คันได้หลักหน่วยมานี่ซ้ำถูกแล้วเลขน่ะอีหลีเด้
เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นน่ะเพิ่นโทรเพิ่นก็โทรมาหลายอยู่ผู้หลายคนอยู่ดอกว่าโอ้ยเซียนน้อยเอ้ยได้ไปอยากได้เด้หลักหน่วยอยู่หั่นล่ะ
อืม อืม
แต่ว่าหั้นบ่ทันได้เฮ็ดก็เลยบอกเพิ่นไปว่าบ่เกินมื้ออื่นดอกว่าซั้นดอก
อืมอืม
จั่งว่า
อืม
เลขก็บ่ทันได้คำนวณบ่ทันได้อิหยังออกมา
อืม
อดใจเด้อมื้ออื่นค่อยท่าเบิ่งว่าซั้นดอกสิลงทางช่อง
อืม
YouTube นี่ล่ะ
อืม
เซียนน้อยพารวยนี่ล่ะให้เบิ่ง
นะเขียนตัวเลขโซ่ให้เนี่ยตัวเลขแม่น้องภูมิเขียนโซ่ให้เนี่ย เอฟ ซี เพิ่นสิได้เห็นเขียนตัวใหญ่มึงเครื่องมาโลดเลขฝันว่าซั่น
ห้าหก
งวดเออเขียนงวดเออเลขฝันแม่น้องภูมิ เลขฝัน
เลขฝัน
แม่น้องภูมิว่าสั่นเขียนไว้เออ
แม่น้องภูมิ
อืม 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 นะโจ้รถบัดนี้ เออเวลาอันสิเบิดแล้ว เอาเลขฝันแม่น้องภูมิเด้อพ่อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวซุ่มหอยเบิ่งก่อน งวดวันหนึ่งแม่น้องภูมิกับฝันคักอยู่เด้ งวดวันหนึ่งแม่น้องภูมิฝันเนี่ยก็คือ ฝันได้หนึ่ง ห้าสามตัวเดียวเห็นบ่
แม่น
งวดนี้ก็ฝันแล้วฝันได้ห้าหกตัวเดียวคือกัน อ่าลองเอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งคดีมีโชคมีชัย
ค่ะ
ชอบกระจัดกัดกระพานตั้งจ้องนำเสนอเป็นแนวทางเท่านั้น คลิปนี้รบกวนเส้นหน่อยเท่านี้เท่านั้นเนาะครับผมเอาขอบคุณเส้นหน่อยหลายครับครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ